เอามาเบิ่งผู้เฒ่าคั่วข้าวตอกแตก มีผู้ใดแหน่ผู้ห่อหน้าบักคัก เอาข้าวเปียกมา เทใส่ โอ้ คนโคเล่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  ความฮ้อนได้ที่ก็ปิดฝาไว้ มันสิแตกโคเล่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  ข้าวตอกแตก แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ คั่วข้าวตอกแตก แตกแล้ว แตกแล้ว คือจั่งคั่วป๊อปคอร์นบ่ มันก็สิคือจั่งคั่วป๊อปคอร์นบ่ นี่คั่วแล้วแล้วมันก็สิได้จั่งซี้ แตกโปเล่โปเล่แล้ว แตกโปเล่โปเล่แล้ว เออ คั่วไว้ใส่บุญข้าวสาก หรือว่าบุญกระยาสารท เอา แล้วแล้ว ฮ้อน ฮ้อนคักแล้ว อันนี้เพิ่นก็สิเอาอันแนวกวาดออก กวาดออก กวาดออกใส่ชามไว้ หลังจากกวาดออกแล้วบัดนี้ก็สิมาโคเล่โคเล่เอากากมันออกเด้บัดนี้ อันนี้เป็นแผนกเคลียร์กาก แต่ว่าเฮ็ดสำบายโพด เอาสะดุ้งมากางอันนี้ เอาสะดุ้งมากางแหม คนเอากากออกแหม โอ้ย สะดุ้งน้อยแหม นี่ เอาสะดุ้งน้อยมากาง อันเคลียร์ เคลียร์ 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 กากมันปูลง บัดนี้ก็สิไปเก็บอีกเด้บัดนี้ จะเลือกเก็บอีกทีหนึ่ง อันนี้แผนกคัดกากอีกทีหนึ่ง
คัดใบไม้
คัดใบไม้ <laughs> นี่ มันเย็นแล้วก็สิเอาใส่สอบไว้ บัดนี้ก็ไปเคลียร์เก็บกากออกเทื่อละเม็ด เทื่อละเม็ด ซั่วสิแล้วหลายขั้นตอน จนว่าบ่ยังกาก เก็บจนว่าบ่ยังกากพู้นแหล้ว เนี่ย คิดเบิ่งว่าเก็บทุกเม็ด เคลียร์ทุกเม็ด เนี่ย บ่ให้ยังกากเลยบัดเถาะ
บาดเฮ็ดส่งน้ำตาลก็สิเอิ้นมาขั้นตอนใหม่อีกเด้อ
บัดนี้เพิ่นก็สิไปเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็มาอันเคี่ยวน้ำตาลใส่บักพร้าว เพิ่นก็สิมาโฮยโฮยโฮยใส่ บัดนี้ก็คนคนคนใส่สอบไว้ ไว้ตอนพี่ตอนน้อง ไปจะใส่ห่อข้าวน้อย มื้อบุญข้าวสาก มื้อบุญข้าวสาก หรือว่าบุญกระยาสารท บุญกระยาสารท เนี่ยเพิ่นกำลังคั่วโคเล่โคเล่อยู่นี่ เนี่ย เต็มเดิ่นหมดน่ะ มันเด่นออก มันเด่นออกเต็มเดิ่นหมด จั่งหนึ่งก็คือจั่งป๊อปคอร์น อันนี้ป๊อปคอร์นอีสาน คั่วข้าวตอกแตก คั่วข้าวตอกแตก ป๊อปคอร์นอีสาน <laughs> อันนั้นป๊อปคอร์นข้าวโพด อันนี้ป๊อปคอร์นข้าวเปียก <laughs> อันนี้เป็นป๊อปคอร์นข้าวเปียก
อ่อนแต่มันสิว่าค่อย
นี่แหละเอาเทใส่แล้วเพิ่นก็สิโคเล่โคเล่โคเล่จังซี่
ไฟห่อนโพด
ไฟฮ้อนโพดน่ะมันไหม้
ว่าแม่นบ่ข่อยเอาว่าท่านเลยคือ คนคันเฮาเศร้าคนโคเล่นี่มันกะสิไหม้โลดเนาะ แต่ว่าอย่าให้มันเศร้าโคเล่มันคันเฮาบ่กินมันก็ไหม้โลดเนาะ
นี่แหละเพิ่นก็สิไปหาตัดต้นคันม่อนมามัดมัดมัดเป็นมัดจังซี่นี่เป็นแนวคน นี่เป็นแนวคนคนโคเล่โคเล่ไปเพราะมันแตกหมดแล้วก็ อันกวดออกกวดออกเอาอันใหม่ใส่
ไฟแห้งมันก็ไหม้คือว่าหั่นแหละ เพราะว่ามันเสมอบ่คือพืชเนาะพืชมันก็ควรร่องก้อนๆจังไง
แต่ทีแรกนะบ้านดีแท้ แต่ช่วงที่แล้ว
มันใหม่ก้อนสุกดิ
แห้ง
ดอกบัวบานปานใด ผู้หนึ่งเป็นผู้ควบคุม อัน ควบคุมประชากร ผู้หนึ่งเป็นผู้คนผู้หนึ่งเป็นผู้ควบคุมประชากร ใส่ฝาหม้อใหญ่มามัดใส่ไม้ เพื่อสิควบคุมประชากรอย่างเงี้ยมันแตกกับปิดไว้จังซี่
ควรน่ะลูก
เห็นบ่เพิ่นปิดไว้ มิดเสียงเพิ่นก็กวาดออก มิดเสียงเพิ่นก็กวาดออก
โอ้คนละอ่อนกับคุณ ก้อยนั่นไหมคนก็เอาไม้ใส่น้ำไปเอิ้น เอาละ ที่ข่อยเอาไม้เสียบใส่น้ำอยู่ ผู้นี้
นี่อาวุธคือต้นคันม่อน ต้นคันม่อนไปหาตัดมาต้นคันม่อนมามัด
วันใดอันนั้นเอาอันนั้น
เป็นฝ้อย
แต่ว่าบ่ดี
แตะก่อนก็เอาไปตากแห้งมามัด เป็นไม้กวาด
งามเอาขวดออก
กวาดลานวัดก็ได้ ต้นคันม่อนประโยชน์หลาย ประโยชน์หลายต้นคันม่อน
เพราะว่าเพิ่นเอาเพิ่นไปเก็บเพิ่นสิไปเก็บ มันหมดหมองอันเท่แน่น่ะ
นี่ล่ะประเพณีก็สิพากัน ร่วมคนกันออกมาหลายคนมาเฮ็ดซอยกันตัวมันสิพากันจับกลุ่มกันตัวมาเฮ็ดซอยกัน คนละแผนกแบ่งคนละแผนก ผู้หนึ่งแผนกกวาดผู้หนึ่งแผนกคนผู้หนึ่ง
ให้คนไฟ
ควบคุมประชากร
เออ
ผู้ส่วนหนึ่งก็คัดกาก แต่ว่าเฮ็ดสำบายคักเอาเทใส่สะดุ้งแล้วก็เคลียร์ไปเคลียร์มาออก เฮ็ดสำบายคักคัดกาก
มันพุ่ง
นี่สะดุ้งน้อย
เออบาดนั้นจังพูดก็ได้
วันนี้กากมันก็สิคูลงทางใต้กองจุ่มกลุ่มอยู่ทางใต้
อันนี้หมอไปขัวใส่ปลาแดก
ฮะ
ขัวแล้วก็ตำ
หม้อขัวแล้วตำเลยบ่ฮ้อนๆ
เอาความหอมมันบ่
แม่น
ตำเอาเลยฮ้อนๆ
ปลาแดกฮ้อนๆนี่เอาไปตำเลย
เอาแท่นห้ำจังสิบ่
แม่นเฮ็ดแทน
แท่นห้ำ
เอามันสิบ่เป็นกากมันสิบ่นั่นติ
เอาก็ตำคือห้ำตำให้มันพอห้ำพุ่นแม่
ถ้าตำแม่นคุณแม่ว่า ตำแล้วก็ฮ้อนแล้วก็นั่นว่าเอาไป
มันต้องใส่โคกม่องตำพู้นแหล้วน่ะ มันก็หอมแล้วคันข้าวคั่วจังซี่มันก็หอม
ก็ควางสิแล้ว
ไปทอนไฟดิ
ห้าหกเจ็ดคน
ไฟอันใหญ่
มาเฮ็ด มาโคเล่โคเล่
เร่งขึ้นอีกเจ้าน้อยนั่นน่ะแม่ เอานี่ออกคนวัดกันวัดกัน แม่ก็แปะก็แปะนี่
มันแตกคอยแสดงไฟอ่อน
ดอกก็น้อยเด้
ต้องให้มันฟงโดงเด้งโดงเด้งพุ่นน่ะ
มันหอดว่าเป็นดอก แม่กล้าใหม่บ่ค่อยบ่แห้ง แม่ก็แปะก็แปะนี่
ไฟนี่ต้องพอดีเด้คันไฟบ่พอดีคันไฟแฮงโพดก็ไหม้คันไฟค่อยโพดก็ ดอกบ่บาน
ดอกบ่สวย
ดอกบ่บาน ต้องเร่งไฟให้พอดี
อาจารย์กลัวมันขาวดี พ่อนก็น้ำเสีย เดือดก็ได้อยู่ว่าเมื่อกันบ่
ลมบ่
เหนียวเด้ ดากดินดากมันคือแบบกัน
ทางบุญเพิ่นก็เตรียมพื้นที่เพิ่นสิสร้างโรงครัว
บ่ได้เฮาก็บ่ได้
ฝนตกหลายมื้อเกดดินก็บ่ได้
เขาบ่ยอมทำเขาคือข่อยคนคือบ่อันเจ้าคือบ่
แม่เอ้ยได้เท่าใด
ฮะ
จักรถเหรอ
ยักแล้ว ฮ้อนเนาะ
เนี่ยหาที่บ่จริง 200 เนี่ยบ่พอเนี่ยมาบ่พอหา บ่ทั้งรถทั้งขีดทั้งเดินหมดเดินหมด หงอกไปหยอด
เอาแม่เมื่อเลย ไปบอกมันกินก้อนกินเกลือเพื่อจะแม่
ไปไงนี่แต่เขาตาบ่บันไดเด้
เมื่อพักผ่อนเนาะ
แดดที่วัน
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ